สวัสดีครับเกมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะจ๊ะ เอ้าอินนี่คุณโฆษณาเก่งเว้ยโฆษณาเก่ง หิวเงินเลยฮะปลาเราปลา คือแบบนี้เหมือนเราเคยมาแล้วปะ อ๋อ น่าจะเคยมานะครับผม อ่า เน็ตกูไม่ดีด้วยประเด็นอะ โอเคแกตอนนี้เรามีอยู่สามคนไม่เป็นไรนะ โอ๊ย ฉันก็ลืมซื้อของอ่ะแก ตายห่าแล้ว ตายห่าแล้ว โอ้ยเสียงเครื่องปริ้นฉันว้ายว้ายว้ายเอออีเวนเอออีเวน เล่นแบบเก่าเบื่อนะแกนะ เออ ฉันอยากได้ speed อันเนี้ย โอ้ยห่าเลยต้องซื้ออันต่ออันด้วย เออเราแบบแบบนี้แม่งรวยยากอ่ะอีดอก กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เอาเหรียญก่อนปึ๊บ อ่าได้เหรียญละ อุ้ยดอกมีท่อไหมวะ ไม่มีท่อไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ่า โอ้ย เสียงเครื่องปริ้นอาจจะดังนิดนึงนะน้องนะ งงมากอีดอก เร็วๆรีบเปิดรีบเลยแกรีบเปิดเอาไอ้นี่มันประท้วงอะไร อะไรอ่ะ Siren Head เลยดอกโอ้ยมันวิ่งกันนะ วิ่งนี่อุบาทมาก เออไปหานู้นไปหานู้น มีท่อเปล่าวะหาท่อแป๊บ เฮ้ย ฉันเจอเพชรด้วยแก มีใครมาไหม ได้เพชรอันนึง อ๋อมีเพชรด้วยเหรอย่าเออนึกว่า มันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้ว อุ้ยขึ้นก็ไม่ได้ย่าเอ้ยบันไดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไทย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  เทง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  ฉันอยู่นี่จะอีควายหมาอีหมาควายถ้ามึงเข้ามาได้ กูกำลังพูดว่าถ้ามึงเข้ามาได้คือโกง เดี๋ยวอีโกงอีขี้โกง โอ้ยแกห้าสี่สาม สองหนึ่ง อีเวยเอ้ย อีห่านี่ เราเราอยู่กันสองคนนะเพื่อน โอ้ย แต่ก่อนคนก็เยอะอยู่นะแบบเนี้ย อะไรอะ อุ๊ยอะไร อุ้ย เออเลิศเลิศเลิศแล้วมันก็ออกไม่ได้ยี่ห่า มันยังไงมันออกมาแล้วนะเห็นมันไหมเห็นมันไหมเห็นมันไหมดูสิดูสิกู กูอยู่นี่เก็บตังค์ก็ได้เว้ย ยังไงตังค์มันก็ drop ให้กูอยู่แล้ว เอ้า เหี้ยหินพังลงแล้ว โหเหี้ย เขาว่าถ้าเกิดทำแบบนี้มันบั๊กได้นะครับเห็นไหมมันบั๊กได้เกมมันทำบั๊กได้ เออเลิศปะล่ะเลิศเลิศเลิศ <laughs> สัตว์เอ้ย มึงไม่เห็นกูเนาะมึงมองทะลุเนาะอีเวน อีห่าอยู่ดีเป้ามันหยิบที่กูเฉยเลย อ้าว ชิบหายแล้วไอ้นี้มันพังอะ ทำยังไงอะ จริงๆฉันก็รู้สึกเบื่ออยู่นะแก เราเล่นสักตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันเนาะเออ เพื่อการไม่เสียเวลานะน้องนะ โอ้ย พวกนี้มันต้องอันนั้นมาให้กูแน่เลย ไทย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 แล้วกูต้องวิ่งอ้อมอย่างงี้สี่สิบบีเลยหยอกโอ้ยโอ้ยแก โอ้ย กูเริ่มวินหัวแล้วดิ อุ้ย อีห่าเดินติด จูได้ทั้งวันอะ แต่กูรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วกว่ากูนะ แป๊บนึงขยายวงก่อน วิ่งยังไงก็ได้ให้มันขยายวง แล้วกูต้องแบบวิ่งหนีอย่างเงี้ยมันอะเฮีย ไอ้พวกนั้นไปไหนวะเฮีย ไม่มาอยู่กับกูหน่อยเหรอ ฮะ โหเฮียกูวิ่งอย่างงี้คนวินหัวแล้ววะ หยอก เออ กูนี่เก่ง แป๊บเดียวนี้กูได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วเหรอเนี่ย กูกล้าออกไปไงไอ้พวกนี้ไม่กล้าออกไปไอ้พวกขี้กาก อีนี้มึงวางปูนอะไรของมึงก็ไม่รู้อีห่าเอ้ย ฉัน ready แล้วแก แป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อน อยู่ไหนวะ มีตัวอะไรไหมวะ ว้า Slender Man มา นี่แล้วก็สุดท้ายก็มาหยุดที่กูจะยา ยุบยับยุบยับแล้วก็กระโดดเอายุบยับยุบยับ เราก็ต้องอยู่แบบเนี้ยสามสิบวิ โอ้ย มึงไปสักทีฮะกูจะเกลียดเกม Roblox ตรงนี้นี่แหละที่เกิดถ้าเกิดมันแบบมันล็อกมันล็อกเป้าปุ๊บมันก็จะล็อกอย่างนี้เลยอะน้องนะ กูก็เลยงงไง เลิกล็อกสักที แล้วมึงกันที่อะไรของมึงเนี่ย ใครบอกให้มึงกั้นแบบนี้ เออมีคนออกไปแล้วนะ มีคนออกไปแล้วอะ อะไรมันก็ไม่สนใจกูเลย ไม่สนใจคนอื่นเลยเหรอ เฮ้ยอย่าปัญญาอ่อน